การเทรด binary option ทำอย่างไร เมื่อเทรด binary option คุณต้องคาดการณ์ทิศทางราคาของสินทรัพย์ว่าราคาจะขึ้นหรือลงเมื่อเทียบกับราคาเปิด การซื้อตำแหน่ง call option จะส่งผลให้เกิดกำไรหากราคาปิดสูงกว่าราคาเปิด ขายตำแหน่ง put option จะส่งผลให้เกิดกำไรหากราคาปิดต่ำกว่าราคาเปิด ไม่เช่นนั้นเดียวของคุณจะขาดทุน ระบุจำนวนเงินลงทุนของคุณ โดยการกดปุ่มจำนวนเงินบนแผงด้านขวามือ เลือกเวลาหมดอายุโดยการคลิกปุ่มเวลา หลังจากเวลาหมดอายุ ออปชันจะไม่มีผลและไม่สามารถใช้งานได้อีก เวลาหมดอายุจะแสดงบนกราฟโดยเส้นหนาสีแดง เส้นประสีขาวบนกราฟคือ deadline ซื้อ คุณสามารถซื้อหลายออปชันได้ในสินทรัพย์เดียวกันในขณะนี้ เลือกทิศทางการเคลื่อนไหวของราคา หากคุณคิดว่าราคาจะเพิ่มขึ้น ให้คลิกปุ่มสูงกว่าสีเขียว หากคุณคิดว่าราคาจะลดลง ให้คลิกปุ่มต่ำกว่าสีแดง หลังจากธุรกรรมข้ามเส้นสีแดงและหมดเวลา คุณจะเห็นผลลัพธ์ของคุณ ทั้งหน้าต่างเป็นสีเขียวพร้อมกำไรที่ได้ หากคาดการณ์ถูกต้อง หรือหน้าต่างเป็นสีแดงพร้อมจำนวนที่ขาดทุน หากคาดการณ์ผิด ในการเทรด binary option ไม่สำคัญว่าราคาจะเปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่ หากราคาปิดเท่ากับราคาเปิด เงินทุนเริ่มต้นของคุณในเดียวจะกลับมาที่บัญชีของคุณ ขอให้โชคดีกับการเทรด